สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life ชีวิตเปี่ยมล้นกับผมสมเกียรติ ลิมปนาภิรักษ์ วันนี้เป็นวันที่น่าชื่นชมยินดีจริงๆ เพราะเป็นวันอีสเตอร์ เดี๋ยวเราจะกลับมาศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันในพระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ หนึ่งถึงสิบสอง นะครับ
ลูกาบทที่ยี่สิบสี่ ข้อที่หนึ่งถึงสิบสอง
ตั้งแต่เช้ามืดของวันอาทิตย์ พวกผู้หญิงก็นำเครื่องหอมที่จัดเตรียมไว้มาถึงอุโมงค์ พวกนางพบว่าก้อนหินกลิ้งออกจากปากอุโมงค์แล้ว และเมื่อเข้าไปหาก็ไม่พบพระศพของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า ขณะกำลังฉงนสนเท่ เพราะเหตุการณ์นั้น นี่แน่ มีชายสองคนยืนอยู่ใกล้พวกนาง เครื่องนุ่งห่มแพรวๆจนพร่าตา ผู้หญิงเหล่านั้นก็หวาดกลัว และซบหน้าลงถึงดิน ชายสองคนนั้นจึงพูดกับพวกนางว่า พวกท่านแสวงหาคนเป็นในพวกคนตายทำไม พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ทรงเป็นขึ้นมาแล้ว จงระลึกถึงคำที่พระองค์ตรัสกับพวกท่าน ขณะที่พระองค์ยังอยู่ในแคว้นกาลิลีว่า บุตรมนุษย์จะต้องถูกมอบไว้ในมือของพวกคนบาป และจะต้องถูกตรึงที่กางเขน และวันที่สามจะเป็นขึ้นมาใหม่ พวกนางจึงระลึกถึงพระดำรัสของพระองค์ เมื่อกลับจากอุโมงค์แล้ว พวกนางก็เล่าเหตุการณ์นี้ทั้งหมด แก่สาวกสิบเอ็ดคนและคนอื่นๆด้วย คนที่เล่าเหตุการณ์เหล่านั้นแก่พวกอัครทูต คือมารีชาวมักดาลา โยอันนา มารีมารดาของยากอบ และผู้หญิงคนอื่นๆที่อยู่กับพวกนาง แต่พวกอัครทูตไม่เชื่อ เห็นว่าเป็นคำเหลวไหล แต่เปโตรลุกขึ้น วิ่งไปที่อุโมงค์ เมื่อก้มลงมองดูก็เห็นแต่ผ้าป่านเท่านั้น จึงกลับไปด้วยความประหลาดใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น
ความเชื่อของคริสเตียนมันเกิดจากอุโมงค์ว่างเปล่า การที่อุโมงค์ว่างเปล่าเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าพระเยซูมีชีวิตอยู่จริง และมีคนกล่าวว่าถ้าจะทำลายความเชื่อหรือความหวังใจหรือทำลายศาสนาคริสต์ได้เนี่ยต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยไม่ได้ฟื้นขึ้นมาจากตายจริงๆ ดังนั้นสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังพูดกับเราในเช้าวันนี้กำลังบ่งบอกถึง แหล่งแห่งความเชื่อและจุดสำคัญแห่งความเชื่อที่เปาโลเองก็พยายามบอกให้กับเรารู้ว่าในสาระของข่าวประเสริฐนั้นนอกจากการที่พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขนเพราะการกระทำบาปทั้งหลายของเราแล้ว นอกจากสาระสำคัญของการถูกฝังไว้ในอุโมงค์อย่างแท้จริงคือการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงแล้ว อันที่สามเปาโลบอกว่าวันที่สาม วันที่สามพระเยซูถูกทำให้ฟื้นขึ้นมาจากศพภาษาอังกฤษใช้คำว่า dead ซึ่งเป็น adjective กำลังบ่งบอก ถึงหรือชี้เฉพาะไปที่ร่างกายที่ไร้วิญญาณของพระเยซูคริสต์ร่างที่ไร้วิญญาณถูกทำให้กลายมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่พระคัมภีร์กำลังพูดตรงนี้ ในลูกาบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่หนึ่ง แต่เช้ามืดในวันต้นสัปดาห์ สิ่งที่พระคัมภีร์กำลังบอกเรารู้กันทั่วไปว่าต้นสัปดาห์คือวันอาทิตย์ ก่อนหน้านี้พระคัมภีร์ในปฐมกาลบอกว่า สบาโตของพระเจ้าวันสบาโตคือวันที่เจ็ดมันคือวันเสาร์ ส่วนวันอาทิตย์ทำไมคริสเตียนจึงมานมัสการวันอาทิตย์ ก็เพราะว่าพวกเขาเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นมาจากตายในวันอาทิตย์ดังนั้นคริสเตียนจึงมาใช้วันอาทิตย์ในการนมัสการเพื่อยืนยัน ถึงการฟื้นขึ้นมาจากตายของพระเยซู การฟื้นขึ้นมาจากตายของพระเยซูทำให้เราเองมีความแน่ใจ เกี่ยวกับเรื่องของการพ้นโทษของเรา ในโรมบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่ถ้าพี่น้องมีพระคัมภีร์ลองเปิดด้วยกันนะครับ โรมบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสี่ บอกว่า พระเยซูคริสต์ผู้ถูกอายัดไว้ถึงให้ถึงสิ้นพระชนม์ เพราะการล่วงละเมิดของเรา และทรงฟื้นขึ้นมาจากตาย ทรงฟื้นขึ้นมาจากตายหรือถูกทำให้เป็นขึ้น เพื่อให้เราทั้งหลายเป็นคนชอบธรรม จริงๆพระคัมภีร์ตรงนี้ถ้าเราดู ไวยากรณ์นะครับแล้วก็ดูความหมายของภาษาเดิมอีกสักนิดหนึ่งเราจะพบว่าพระคัมภีร์ตรงนี้กำลังบอกว่าพระเยซูทรงถูกทำให้ฟื้นขึ้นจากตาย เพราะเราถูกทำให้พ้นโทษแล้ว กำลังบ่งบอกว่าอะไรครับถ้าเรายังไม่พ้นโทษวันนี้พระเยซูยังไม่เสร็จงานที่ที่ต้องรับโทษแทนดังนั้นพระองค์ฟื้นไม่ได้ นะพระคัมภีร์ตรงนี้กำลังบอกว่าที่พระองค์ฟื้นมันกำลังยืนยันว่าโทษทันที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมบาปของเราจากการเป็นคนบาปของเรานั้นได้ชดใช้หมดสิ้นพระเยซูเสร็จงานแล้วจึงฟื้นขึ้นมาอย่างที่เปโตรได้พูดเอาไว้ เมื่อเราเองยอมรับว่าวันนี้เป็น วันที่ฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์เราต้องยอมรับอีกเรื่องหนึ่งว่าวันนี้เราพ้นจาก โทษทันทั้งหลายอย่างแท้จริงวันนี้พระเยซูฟื้นขึ้นยืนยันในเรื่องนี้ว่าเราพ้นโทษทั้งหมดแล้ว โรมบทที่หกนะครับข้อที่ สามถึงห้า บอกอย่างนี้ ท่านไม่รู้หรือ ดุยไม่รู้หรือคนทั้งหลายไม่รู้หรือพี่น้องทั้งหลายไม่รู้หรือเราทั้งหลายที่ถูกทำให้เข้าส่วนในพระเยซูคริสต์ ความหมายของบัพติศมาอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้กำลังพูดถึงตามตัวอักษรแต่เป็นความหมายของการบ่งบอกว่าการถูกทำให้เข้าส่วน ท่านไม่รู้หรือท่านถูกทำให้เข้าส่วนในพระเยซูคริสต์ก็ถูกทำให้เข้าส่วนในความตายของพระองค์เหตุฉะนั้น เราจึงถูกฝังไว้ กับพระองค์ ในการรับพิธีบัพติศมาเข้าส่วนในการตายในพระองค์เพื่อว่าเมื่อพระองค์ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากตายแล้ว ทรงถูกชุบให้มาจากคนตายแล้วทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากศพแล้วโดยฤทธิเดชานุภาพแห่งพระสิริของพระบิดาแล้วเราจะได้ดำเนินชีวิตใหม่ ดำเนินชีวิตใหม่เหมือนกับพระองค์เพราะว่าถ้าเราเข้าสนิทหรือเข้าส่วนหรือถูกทำให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับการตายกับพระเยซูคริสต์เมื่อวานนี้เมื่อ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 ตอนที่อยู่ในอุโมงค์แล้วเราก็จะเข้าส่วนสนิทอยู่กับการเป็นขึ้นมาอย่างพระองค์ ที่เป็นขึ้นมาจากตายด้วยเช่นกัน ดังนั้นพี่น้องที่รักโดยความเชื่อของคริสเตียนโดยความเชื่อตามพระคัมภีร์เปาโลกำลังนำเสนอว่าวันนี้เรากำลังใช้ดวงวิญญาณใหม่ที่เป็นคนละดวงกับดวงวิญญาณ ก่อนหน้านี้ ดวงวิญญาณที่ถูกตรึงไว้กับพระคริสต์จบสิ้นละวันนี้เรามีดวงวิญญาณใหม่ ที่เราเองต้องใช้ความเชื่อว่าเราได้ถูกทำให้เป็นขึ้นมาอย่างที่พระคัมภีร์ได้พูดเมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูเป็นขึ้นมาจากตายเราต้องยอมรับว่าเรามีดวงวิญญาณใหม่คือชีวิตใหม่ที่ถูกทำให้เกิดใหม่จากพระเจ้า ถ้าอย่างนั้นมันจะมีผลอะไรกับเรา พระเยซูได้พยากรณ์เอาไว้ก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์ในพระธรรมยอห์นบทที่สองข้อยี่สิบสองว่าพระองค์เองจะสิ้นพระชนม์อย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการทำลายพระวิหารและจะยกขึ้น ในข้อยี่สิบสองบอกอย่างนี้ครับเหตุฉะนั้นเมื่อพระองค์ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาแล้ว พวกสาวกของพระองค์ก็ระลึกได้ว่า พระองค์ได้เคยตรัสดังนี้ และได้เชื่อว่าและได้วางใจและได้เชื่อวางใจพระคัมภีร์และพระดำรัสของพระเยซู วันนี้การฟื้นขึ้นมาจากตายของพระเยซูคริสต์ถ้าเราเองยอมรับว่าพระองค์เป็นขึ้นมาจากตายจริงๆ ผลต้องสะท้อนออกมาสู่การไว้วางใจในสองเรื่องชัดๆอันแรก คือการยอมรับว่าพระคัมภีร์เดิมทั้งเล่ม เป็นความจริงนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดสาวกพอพบพระเยซูฟื้นขึ้นมาจากตายพวกเขาเองเชื่อว่าพระคัมภีร์ทั้งเล่มของเขาของพระคัมภีร์เดิมในสามสิบเก้าเล่มของโมเสสเขียนของ ผู้เผยพระวจนะเขียนหรือของที่ดาวิดเขียนเขาเชื่อว่าทุกอย่างที่พูดเป็นความจริง ยิ่งไปกว่านั้นการเป็นขึ้นมาจากศพของพระเยซูคริสต์ทำให้พวกสาวกยอมเชื่อวางใจในทุกคำพูดของพระเยซูคริสต์ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราต้องถามตัวเราเองและและคริสเตียนอีกหลายๆคนว่าเราเชื่อเรื่อง การเป็นขึ้นมาจากตายของพระเยซูจริงๆไหม ถ้าเราเชื่อเรื่องนี้วันนี้เราต้องกลับใจใหม่ละ เพราะอะไรเพราะว่าพระคัมภีร์กำลังบอกว่าคนที่ไว้วางใจเรื่องนี้ถ้อยคำของพระเยซูคริสต์ย่อมถูกทำออกผ่านทางชีวิตของเราในเชิงพฤติกรรมไม่ได้เชิงความรู้ การเป็นขึ้นมาจากพระจากตายของพระเยซูคริสต์ส่งผลอะไรอีกในพระธรรมวิวรณ์บทที่ยี่สิบสอง พระธรรมวิวรณ์บทที่ยี่สิบสองพระเยซูได้พูดเอาไว้ว่าดูเถิดเราจะมาในเร็วๆนี้และจะนำบำเหน็จของเรามาด้วยเพื่อตอบแทนการกระทำของทุกคน ดูเถิดเราจะมาในเร็วๆนี้นะแล้วก็ จะตอบแทนทุกการกระทำของทุกคนในข้อสิบสี่บอกว่าคนทั้งหลายที่ชำระเสื้อผ้าของตนก็เป็นสุขเพื่อว่าเขาจะได้กินจะมีสิทธิ์ ในต้นไม้แห่งชีวิตและเพื่อเขาจะเข้าไปยังนครนั้นทางประตู การเชื่อว่าพระเยซูฟื้นขึ้นมาจากตายจึงทำให้คนทั้งหลายนั้น มีความหวังว่าพระเยซูคริสต์จะกลับมาตอบแทนดังนั้นการฟื้นขึ้นมาจากตายของพระเยซูคริสต์ส่งผลต่อการไว้วางใจและเชื่อพึ่งในพระคำของพระเจ้าแล้วยังส่งผลต่อการเชื่อฟังด้วย พระเยซูจะกลับมาตอบแทนทุกการกระทำของเราแน่นอนทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อ ที่สำคัญ การเชื่อว่าพระเยซูฟื้นขึ้นมาจากตายส่งผลต่อการดำเนินชีวิตการทำงานของพวกเราด้วยเช่นกันเพราะอะไรครับในในข้อยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดในพระธรรมวิวรณ์ยี่สิบสองบอกว่าพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพยานในเหตุการณ์ทั้งปวงนี้และตรัสว่าเราจะมาเร็วเร็วนี้แน่นอน อาเมน พระเยซูเจ้าขอ เร่งรีบเสด็จมาเถิด การที่เราเองเร่งรีบให้พระองค์เสด็จกลับมามันเป็นภาพที่เราเองต้องรู้ไว้ว่าเมื่อพระเยซูเสด็จกลับไปเมื่อฟื้นขึ้นมาพระองค์กลับไปพระองค์ได้มอบตะลันหรือมินาไว้ให้แก่เราคือความสามารถที่หรือของประทานที่ให้เราในการปฏิบัติทำงานของพระเจ้า และพระองค์จะกลับมาดูว่าเราใช้ตะลันหรือของประทานนั้นในการทำกิจของพระองค์อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นพระองค์เองค้นหาว่าวันนี้มีใครตั้งใจรอคอยไหมคนที่ตั้งใจรอคอยการกลับมาของพระเยซูคริสต์จะระแวดระวังรักษาชีวิตจะจุดตะเกียงจะเตรียมตัวรับเสด็จแล้วก็ทำกิจที่พระองค์ได้มอบหมายไว้อย่างดีเยี่ยม พี่น้องที่รักครับวันนี้เป็นวันอีสเตอร์วันอีสเตอร์ในความหมายของพระคัมภีร์แตกต่างจากวันอีสเตอร์ที่โลกนี้กำลังฉลองกัน อีสเตอร์ของทุกวันนี้เป็นอีสเตอร์เกี่ยวกับกระต่ายเป็นอีสเตอร์เกี่ยวกับ ช็อกโกแลต เขาซาตานกำลังทำให้วันอีสเตอร์เป็นวันที่ไร้ความหมายในการช่วยเหลือและยืนยันความจริง อีสเตอร์ถูกทำให้กลายเป็นเรื่องสนุกสนานเหมือนกับวันคริสต์มาสที่ตอนนี้ถูกเน้นไปที่เรื่องของของขวัญไปเน้นเรื่องของซานตาคลอส กำลังทำให้วันศุกร์ประเสริฐเป็นวันที่ไม่ได้มีความหมายอย่างแท้จริงรวมถึงวันอีสเตอร์ด้วยวันนี้ถ้าวันอีสเตอร์ไม่มีจริงความเชื่อทุกๆเรื่องของคริสเตียนก็ไม่มีจริง เราก็กลายเป็นคนที่ต้องต้องรับโทษในบึงไฟนรกและไม่มีความหวังใจอะไรดังนั้นวันนี้ถ้าเราจะฉลองวัน วันอีสเตอร์วันฟื้นคืนพระชนม์อย่างแท้จริง บวก สิ่งหนึ่งเข้าไปด้วยนอกจากพระเยซูฟื้นขึ้นมาจากตายแล้วจงมีความชื่นชมยินดีด้วยว่าเรามีชีวิตใหม่แล้วเราเองยอมรับว่าตัวเองพ้นโทษ จากบึงไฟนรกและจะได้มีโอกาสกลับบ้านเมืองฟ้าด้วยกันทุกคนขอเราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระเยซูเจ้าเราเชื่อว่าพระองค์ฟื้นขึ้นมาจากศพจริง เรารู้ว่าพระองค์เองจริงจังกับเรื่องนี้ที่อยากจะให้เราเองประกาศ และเราพบว่าสาวกของพระองค์สิบเอ็ดคนที่เหลือและบรรดาลูกศิษย์ของพระองค์ทั้งหลายพยายามเป่าประกาศ ตลอดประวัติศาสตร์ว่า เยซูชาวนาซาเรตผู้ที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนถูกฝังไว้ วันนี้ได้เป็นขึ้นมาจากตาย เรื่องนี้ทำให้สาวกทั้งหลายมีใจกล้าหาญ ที่จะไม่กลัวตายอีกต่อไปแต่ยืนยันด้วยชีวิตของเขาเองว่าพระเยซูฟื้นขึ้นมาจากตาย พระเยซูเจ้าพระองค์จึงกลายเป็นความหวังใจของเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ เป็นกำลังใจของเรา และเป็นผู้ที่จะปลดปล่อยเราออกจากพันธนาการทั้งหลายเราขอบคุณพระเยซูคริสต์เมื่อพระองค์เองได้เสร็จการงานของพระองค์พระองค์ได้ฟื้นขึ้นมาไถ่โทษเราพ้นมลทินทั้งหลายแล้วพระองค์เองได้เป็นขึ้น เราขอบคุณพระองค์ที่ผลการนั้นจึงทำให้เราเองไม่เป็นลูกแห่งการถูกพิพากษาอีกต่อไป ขอบคุณพระเยซูเจ้าการเป็นขึ้นของพระองค์กำลังยืนยันการมีชีวิตใหม่อีกดวงหนึ่ง ที่เป็นชีวิตที่ถูกทำให้เกิดใหม่จากพระเจ้าอย่างแท้จริง เราขอบคุณสำหรับการเป็นขึ้นของพระเยซูคริสต์จึงทำให้เราเองรู้ว่าเราเองกำลังจะกลับไปบ้านเมืองฟ้ามีสิทธิแห่งการกินผลไม้แห่งชีวิตและเข้าประตูพระนครแห่งเมืองมรมสุขเกษม พระเยซูเจ้าขอเสด็จกลับมาโดยเร็วพลันเพื่อจะไม่มีใครสักคนที่เป็นคนของพระองค์นั้นได้หายไป เราจึงกราบทูลขอในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน